สวัสดีครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับผมมาประกาศรับซื้อด่วนนะครับถ้าใครมีแบบในคลิปนะครับ ดูคลิปไปช้าๆนะครับขออภัยนะครับแตะเหรียญนะครับทุกท่านนะครับมีเหรียญแบบที่ผมต้องการและทางร้านรับซื้อนะครับทางร้านประกาศรับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดขอให้ทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับผมย้ำหลายคลิปนะครับแต่ให้ทุกท่านนะครับเข้าใจและศึกษานะครับว่าเหรียญไหนแพงเหรียญไหนถูกเหรียญไหนซื้อได้จริงขายได้ขออภัยนะขายได้จริงนะครับขออภัยนะครับรับซื้อจริงนะครับที่ช่องผมนะครับผมพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะผมอยากไปด้วยรวดเร็วนะครับย้ำนะครับคุณขายเหรียญของคุณได้คุณดูคลิปของทางร้านนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดขายได้จริงขออภัยนะครับ กล้อง นะครับต้องขออภัย เดี๋ยว นะแป๊บหนึ่งนะครับขยื่นนิดนึงนะฮะเดี๋ยวทีมงาน นะให้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เขย่าไปนิดนึงโอเคครับ นะครับ ผมบอกเลยนะครับขออภัยนะครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับเหรียญนี้นะครับพศนี้ ถ้าใครมีนะครับอยู่ในมือนะครับใครมีอยู่ในมือและเป็นพศ 2537 นะครับหยิบขึ้นมาดูด่วนนะครับถ้าใครมีแบบที่ทางร้านประกาศรับซื้อใจเย็นๆดูคลิปช้าๆนะครับ ดูคลิปช้าๆใจและใจเย็นๆนะครับแล้วคุณจะได้เงินกลับบ้านไปแน่นอนเหรียญ10 บาทคุณมาแลกเงินกับทางร้านได้เลยนะครับสูงสุดนะครับตอนนี้ผมรับซื้อนะครับแต่ทุกท่านต้องดูคลิปให้จบนะครับขอร้องนะครับไม่ใช่ว่าปี37แล้วคุณก็ส่งเหรียญมาขายนะไม่ใช่นะครับคุณต้องใจเย็นๆและศึกษานะครับขออภัยนะครับเดี๋ยวขอซูมกล้องนิดนึงนะครับ ขอทีมงานแตะ เดี๋ยว ขอแตะกล้องนิดนึงนะครับนะโอเคทีมงานแตะกล้องแล้วนะครับเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับขอซูมออกไปนิดนึงนะครับ โอเคนะครับท่านทุกท่านนะครับต้องฟังผมอธิบายนะครับและฟังที่ นะครับคุณนะครับมีเหรียญนี้ปีพศ 2537 นะครับมี ทุกคนนะครับส่งรูปมานะครับส่งรูปนะรูปถ่ายมานะครับ เป็นจำนวนมากวันวันหนึ่งนะครับสอบถามผมเข้ามาเยอะมากนะครับ ผมตอบไลน์แทบไม่ไหวนะครับผมนะครับ มีทีมงานนะครับร่วมตอนนี้นะครับ เกือบ20 คนแล้วนะครับเพราะว่าผมเริ่มนะครับสปีดนะครับจะ นำข้อมูลสิ่งที่ผมนะครับประกาศรับซื้อจริงจ่ายจริงไม่ใช่คุณดูนะครับคลิป ที่ประกาศรับซื้อแล้วคุณก็นำมาเสนอ นะครับช่องอื่นๆนะครับคุณไปดูเขามาแล้วคุณก็นำเสนอมา นี่รับซื้อจริงอะไรอย่างเงี้ยนะผมบอกเลยนะครับคุณดูช่องของผมเท่านั้นคือชื่อช่องคุณต้องดูด้วยนะครับคำว่าชื่อช่องนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ ดูชื่อช่องก่อนนะครับแล้วคุณค่อยนะครับส่งเหรียญมาขายนะครับคุณต้องดูช่องชื่อช่องด้วยนะครับไม่ใช่คุณดู คลิปอย่างเดียวนะครับคุณต้องดูชื่อช่องนะครับว่าช่องอะไรนะครับว่าเขาประกาศรับซื้ออะไรนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดชื่อช่องนี้เท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยนะครับผมรับซื้อด่วนและหาขายได้จริงถ้าใครมีติดต่อผมมาได้ขายได้จริงนะครับขอให้ทุกท่านนะครับดูคลิปให้จบ นะครับไม่ใช่คุณมโนนะครับเหรียญของคุณ นี่ปี37นะครับส่งมากันเต็มเลยครับปี37พ.ศ. 2537ส่งกันมาเพียบเลยนะครับแบบโอ้โหผมบอก อะไรกันนี่ นะครับอะไรกันนี่ผมทางร้านยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับแค่พศนะครับพศ37นะครับ ผลิตมาเป็นจำนวนมากนะครับเหรียญนี้ครับนะครับเดี๋ยวนะครับผมจะอธิบายให้ฟังให้คร่าวๆเลยนะครับแบบให้เข้าใจนะครับ ภูนิพนธ์อดุลยเดชนะครับเดี๋ยวขออภัยนะครับเดี๋ยวขออภัยนะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวขออภัยนะเดี๋ยวแตะกล้องนิดนึง นะฮะกล้องใส่ ทีมงานเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกล้อง นะครับภูนิพนธ์เดี๋ยวขออภัยนะครับซูมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอออกนิดนึงโอเค ภูนิพนธ์อดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับนี่เหรียญนะครับ ประเทศไทยนะครับพ.ศ. 2537นะครับ เหรียญ10 บาทนะครับทุกท่านนะครับที่เข้าใจผิดนะครับส่งมาเยอะมากเลยนะครับว่า โอ้เหรียญราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับเป็นแสนเป็นล้านนะครับบางคนก็บอกว่า 30,000 40,000นะครับไปรู้ไม่รู้ไปดูช่องอะไรมานะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมบอกเลยถ้านะครับ เหรียญพ.ศ.
2537 นะครับมีราคาก็ต้องเป็นเหรียญที่ผมต้องการตอนนี้ ไม่ใช่เหรียญนะครับ ที่ทั่วไปแน่นอนนะครับบอกเลยนะครับเพราะว่าการผลิตเป็นจำนวนมากนะครับแบบนี้คือเหรียญปกตินะครับผมย้ำเลยนะครับเหรียญปกตินะครับผมจะให้ดูนะครับถ้าใครมีพบเจอนะครับ เหรียญที่ผมต้องการและ ขายได้จริงนะครับมีแบบผมขายได้จริงแน่นอน ย้ำนะครับต้องเป็นนะครับ ผมบอกเลยนะครับช่องของผมนะครับแบบที่ นะครับให้กระจ่างและให้ทุกท่านเข้าใจไม่ใช่ไปหลงเชื่อไอ้ช่องที่บางคนที่มันกระแสนะไม่ใช่เลยครับผมบอกเลยนะครับต้องดูช่องของผมเท่านั้นนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดผมบอกเลยรับรอง ของจริงแน่จริงรับจริงแน่ชัวร์เลยครับคุณส่งมานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ID Line ให้และคุณดูคลิปให้จบมาเอาเลยนะเอาเลือกเอาเลยนะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นมามาเลยมาเลยโอเคนะ ตอนนี้ผมนะผมจะอธิบายเรื่องเหรียญเลยนะ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับจับเหรียญให้มั่นคงนะครับทุกท่าน นะครับจับเหรียญให้มั่นคงนะครับแล้วหมุนนะครับหมุนไปช้าๆนะครับ แบบนี้คือเหรียญปกตินะครับทั่วไปนะครับเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับแบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับไม่ว่า ซับไอ เหรียญเนื้อเงไอเหรียญเนื้อไอ อะไร เนื้อเกินไม่รับซื้อนะครับเหรียญเนื้อเกิน นะครับยังไม่ได้รับซื้อทุกอย่างเลยนะครับบอกว่าแบบนี้คือปกติแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับเป็นพระเศียรกลับนะ ยังไม่รับซื้อถ้าใครเป็นพบเจอนะครับพ.ศ. 2537นะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับต้องตรงไปคิดทิศทางเดียวกันนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับย้ำนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับ ทิศขึ้นไปทางเดียวกันนะครับถึงจะมีราคานะครับถ้าสภาพใหม่ๆสวยๆนะครับวิ้งวิ้งเลยนะครับผมรับซื้อสูงสุดให้เลยนะครับราคาสูงแน่นอนติดต่อผมได้นะครับ ผมให้สูงจริงนะครับถ้ามีราคา โอ้โหมาติดต่อผมได้เลยนะครับผมให้ราคาสูงถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับนะเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นย้ำนะครับเป็นพระเศียรตรง มีราคาแน่นอนจ่ายจริงรับซื้อจริงผมนะครับผมบอกเลยนะครับเหรียญนะครับพ.ศ. 2537นะครับเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับ แบบนี้ไม่รับซื้อนะครับ ขายไม่ได้นะครับขายไม่ได้นะครับเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับ ไม่ว่าเนื้อกงเนื้อเกินก็ไม่รับซื้อนะครับแบบนี้ก็ไม่รับซื้อนะครับ แต่ถ้าใครพบเจอนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับเป็นพระเศียรตรงผมรับซื้อนะครับ 10,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ขอเป็นสภาพสวยๆผมให้ราคาเลยนะครับ ต้องเป็นปีพ.ศ. 2537 นะครับ ปีพ.ศ. 2537 เป็นพระเศียรตรง ตอนนี้ผมตามหาอยู่นะครับ ไม่ บอกเลยนะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นเลยครับ สภาพนะครับ ต้องสภาพสวยๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้งาน หรือสภาพดูดีนะครับ ไม่ยับนะครับ ไม่พังไม่ยุยี่ครับ ไม่มีรอยนะครับ ไม่มีคราบดำนะครับ ไม่มีคราบดำไม่มีสนิมนะครับ ผมให้ 10,000 บาทนะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ แบบนี้นี่คือพระเศียรกลับนะ เดี๋ยวผมบอกให้ดู อันนี้คือพระเศียรกลับไม่รับซื้อนะครับ ไม่รับซื้อ นี่แบบนี้ไม่รับซื้อนะครับ ไม่รับซื้อไม่รับซื้อนะครับ เป็นพระเศียรกลับ แต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ รับไปเลยครับ 10,000 บาท นะครับ 10,000 บาทต้องสภาพส่งรูปมาประเมินนะครับ 10,000 บาทนะครับพ.ศ. 2537 นะครับ เป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับ ขายได้จริงนะครับที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ สวัสดีครับ ช่วยแชร์ไปเยอะๆนะครับ ปี 37 นะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ